พวกเรา มาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริงอยู่ ทุกผู้ทุกนาม อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใด ถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเข็นง่ายบ่นายบ่วาง อันความ
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกับผมขอเปิดงานชุมนุมยุวกาชาด ส่วนภูมิภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ณ บัดนี้
สมได้ ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกตเวทีคุณพระการุณา อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีดีแลล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดืองแดนดิน อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี <laughs>